สวัสดีครับผมหมอนราชัยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจโควิดด้วยตัวเองนะฮะ อย่างแรกนะครับเราต้องดูว่าชุดตรวจของเราเนี่ยใช้วิธีการตรวจแบบไหนได้บ้างนะครับ ไม่จำเป็นต้อง nasopharyngeal swab อย่างเดียวนะฮะ อย่างสมมุติของผมนะฮะยี่ห้อ PCL อันนี้ก็จะใช้จากน้ำลายตรวจก็ได้นะครับ หรือว่าใช้จาก nasopharyngeal ก็คือแหย่เข้าไปลึกๆก็ได้นะครับ บางยี่ห้ออาจจะใช้แค่ nasal swab ก็คือแหย่ไปในโพรงจมูก แล้วแต่ยี่ห้อที่ซื้อมากันเลยนะครับ ต้องอ่านวิธีการใช้งานดีๆนะครับ อุปกรณ์การตรวจเขาก็จะมีให้มานะครับ ก็จะเป็นของผมซื้อเป็นเซตมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตอย่างนี้ มีน้ำยาตรวจอันนึงนะครับ มีตัว Test kit นะฮะ อันนี้แกะออกมา ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มีตัว Test Control แล้วก็ตัวที่เอาไว้หยดน้ำยาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุกสำหรับปิดฝาอันนี้อีกทีนึงนะครับ เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ เอาไว้กรองเฉพาะน้ำยาที่จะใช้เท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ต่อไปของยี่ห้อนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นกระดาษสำหรับบ้วนน้ำลายนะครับ ลักษณะก็คือจะต้องมาห่อกันก่อน ห่อให้เป็นลักษณะรูปกรวยนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เปิดฝานี้ใส่ลงไปแล้วเราก็บ้วนน้ำลายใส่ลงไปเลยนะครับ ปิดฝาเสร็จ ของยี่ห้อนี้จะให้มิก10 ครั้งนะฮะ แล้วก็คือคว่ำหงาย คว่ำหงายประมาณ10 ครั้ง จนกว่าจะเข้ากันดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็บีบน้ำยาตรงนี้ลงไปที่ตัว test kit นะฮะ ประมาณ3 หยดนะครับ แล้วก็รอ 15-20 นาทีนะครับ อันนี้ถ้าเป็นบ้วนน้ำลายก็จะง่ายหน่อยไม่เจ็บตัว ทำเองที่บ้านได้ ทำบ่อยแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัวเจ็บจมูกนะครับ ส่วนวิธีต่อไปที่เห็นหมอทำกันบ่อยๆ นั่นก็คือการใช้ nasopharyngeal swab นะครับ อันนี้ถ้าบางยี่ห้ออย่างที่บอกไป อาจจะใช้แค่ nasal swab ก็คือแหย่ไปบริเวณปลายปีกจมูกด้านบนเนี่ยฮะ ส่วนอันนั้นมันง่ายฮะ แต่จะมาสอนวันนี้ก็คือการใช้ nasopharyngeal swab นะครับ ก็คือการ swab ที่อยู่ลึกๆลงไปเลย บริเวณจมูกด้านใน วิธีการตรวจด้วยตัวเองนะครับ แนะนำว่ามีกระจกสองหน้าก็ดีนะครับ หรือว่าอาจจะให้คนข้างๆตัวเนี่ยครับช่วยแหย่จมูกด้วยก็ได้นะครับ <coughs> ส่วนใหญ่ไม้สวอปเนี่ยมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาไว้หักนะครับ ส่วนใหญ่ แต่ผมก็จะใช้อันเนี้ยเป็นเกณฑ์ในการที่ อาจจะแหย่ให้ถึงนี่ หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามันชนแล้วก็สามารถหยุดได้ แต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ชน ตรงส่วนปลายๆของโพรงจมูกเนี่ย ก็สามารถแหย่ต่อไปได้อีกหน่อยนึงนะครับ ถ้าทำเองมันจะรู้สึกว่าเหมือนไม้มันแหย่มาตรงใกล้ๆเกือบถึงคอครับ โอเค ก็จับไว้ประมาณนี้นะครับ เกินขีดมาสักหน่อยนึงนะครับ เพื่อ เป็นเกณฑ์ไว้ เป็นกะเป็นเกณฑ์ไว้นะครับ การแหย่ก็ต้องแหย่ให้ลึกนะครับ ถึงประมาณนี้เลย นะฮะ ถึงจะได้ตัวอย่างที่ดีนะครับ อันนี้เป็น nasopharyngeal swab นะครับ การแหย่ก็คือแหย่เข้าไปตรงๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีแล้วกันครับ ตอนแหย่อาจจะ พูดไม่ได้นะ แหย่เข้าไปตรงๆเลยนะฮะ ลึกๆไปเลยนะครับ หมุนนิดหน่อยนะครับ 3-4 รอบ โอเค แล้วก็ดึงออกมา โอเค เราก็จะได้ ตัวอย่างออกมาแล้วนะครับ น้ำตาไหล ต้องน้ำตาไหลนะฮะ ไม่งั้นไม่ถึงนะครับ ใส่ ตัวอย่างลงไปนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันเพียงพอแล้ว <laughs> เสร็จแล้วปิดฝานะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะฮะ หยดใส่ตัว Test kit นะครับ ประมาณ 3 หยดนะฮะ โอเค แล้วก็วางไว้ในพื้นราบนะครับ ต่อไปก็รอครับ ของผมใช้เวลา 20 นาที เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่า จะเป็นหรือไม่เป็นนะฮะ พอหยดไปเสร็จนะครับ ตัวน้ำยามันก็จะค่อยๆไหลขึ้นมา ข้างบนอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีตัว C กับตัว T C คือ Control นะฮะ ก็ จะต้องขึ้นในทุก อัน ถึงจะแปลผลได้ ถ้าไม่ขึ้นอันนั้นต้องทิ้งได้เลยนะครับ แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนตัว T ก็คือตัว Test ถ้าขึ้นเนี่ยแปลว่าเราอาจจะติดเชื้อโควิดได้นะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ อาจจะไม่ติดเชื้อนะครับ ใช้คำว่าอาจจะนะครับ เพราะว่า มันจะมีความคลาดเคลื่อนได้นะครับ ในโอกาสที่เราอาจจะสวอปได้ไม่ดีพอ หรือว่าตัว test มีปัญหาก็ได้ ถ้าไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าเรามีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเราก็ทำการสวอปซ้ำดูอีกใน 3 วันถึง 5 วันนะครับ นี่ครับเมื่อครบ 20 นาทีแล้วนะครับ เราก็มาแปลผลกันนะครับ อย่าให้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับ เพราะว่าการแปลผลอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ ใช้ที่เวลาที่เขาบอกมา เท่านั้นนะครับ ของผมก็อย่างนี้นะฮะ ขึ้นขีดเดียวที่ตัว C นะครับ ถือว่า test นี้อ่านได้แปลผลได้นะครับ ส่วนตัว T ไม่ขึ้นนะครับ แปลว่าไม่ได้เป็นโควิดนะฮะ อันนี้ตรวจไปล่าสุดคือวันที่ 6 นะครับ ถ้ามีตัว Nasal Swab เข้ามานะครับ คือที่แหย่โพรงจมูกเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา สอนทำอีกทีนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ